เราจะไปกันต่อที่อีเวนต์ถัดไปของเราเลยทางด้านนู้นค่ะคุณผู้ชมคะ แนะนำในเรื่องของน้องหมากันไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ถ้าเกิดว่านอกเหนือจากคุณรักน้องหมาแล้ว คุณอยากจะได้รถยนต์คันใหม่สักคันหนึ่งนะคะ เรามีอีกหนึ่งงานโซนด้านนี้ค่ะที่อควาเรียมของเรานะคะ นั่นก็คือ Chiang Mai auto showcase 2020 ค่ะ เป็นมหกรรมยานยนต์นะคะ ใครที่รักรถเนี่ยจะต้องมาชมเลย งานนี้เราเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อวานเช่นเดียวกัน แล้วก็จะอยู่กับทุกท่านต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 28 นี้เลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปฟังกันว่าเราจะมีแบบยี่ห้อไหนบ้างนะคะ แล้วก็ค่ายไหนเขามีโปรโมชั่นอย่างไรเชิญเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
จากค่ายไหนคะ
โตโยต้าครับ
จากโตโยต้าวันนี้โตโยต้ามีโปรโมชั่นอะไรน่าสนใจเล่าให้คุณผู้ชมฟังได้เลยค่ะ
อ๋อครับผมทางโตโยต้าล้านนาของพวกผมนะครับก็มาที่บูธนี้ก็จะมีรถในรุ่นของตัว Corolla Cross มาโชว์นะครับแล้วก็จะเป็นในรุ่นของตัว Yaris a t ตัวนี้นะครับ โปรโมชั่นของเรานะครับผมก็จะมีถ้าเป็นลูกค้าเก่าโตโยต้าก็สามารถออกรถอีกคันหนึ่งได้เลยเนี่ยครับดาวน์0%ได้เลยเนี่ยครับผมถ้ายังไงก็เดี๋ยวแวะมาดูเงื่อนไขรายละเอียดต่างๆที่บูธของเราได้เลยครับ
แต่ลูกค้าใหม่อย่าน้อยใจนะ บอกว่าเอ้ยมีโปรดีเฉพาะลูกค้าเก่าหรือเปล่าไม่ใช่นะ ลูกค้าใหม่ก็มีโปรด้วยโปรสักนิดนึงได้ไหมคะ
ลูกค้าใหม่ก็มีครับผม
เป็นดาวต่ำผ่อนนานดอกน้อยหรือยังไง
ถ้าสมมุติว่าเป็นลูกค้าใหม่เงี้ยครับผมเราก็จะมีเงื่อนไขให้ถ้าสมมุติว่าดาวน์5%อาจจะไม่ต้องใช้คนค้ำอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะ
ค่ะ
เข้ามาพูดคุยได้ก็สามารถที่จะ ให้คำปรึกษาได้นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาที่เยี่ยมชมที่บูธของเราได้โตโยต้าครับผม
โอเค ใครที่สนใจนะ หรือว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่มี plan จะออกโตโยต้าอยู่แล้ว บอกเลยว่ามาในงานนี้นะคะ ก็มารับเงื่อนไขมารับโปรโมชั่นดีๆได้ที่
ใช่ครับ
Centraplaza Chiang Mai Airport ในงานของเรานะคะ ไม่ต้องแบบว่าตระเวนไปไหนไกล มาที่ศูนย์การค้าของเราเนี่ยแหละ
ใช่แล้วครับผม
แล้วคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกช็อปกันได้ นี่เป็นเพียงแค่ค่ายแรก เดี๋ยวเราไปกันต่อที่ค่ายถัดไปเลยนะคะคุณผู้ชมคะแต่จะเป็นค่ายอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ บริเวณด้านในตามกันมาได้เลยระหว่างนี้คุณผู้ชมชมได้นะเขาก็มีเป็นเนี่ย Corolla Cross นะคะก็จะเป็นยานยนต์รุ่นใหม่ของ Toyota นำมาโชว์กัน แล้วก็มีโปรโมชั่นต่างๆนะคะเป็นโปรโมชั่นดีๆที่ส่งมอบให้ ซึ่งนอกเหนือจาก Toyota แล้วเรามีอีกหนึ่งค่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าค่ายนี้เขามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะ มาส่งมอบให้สวัสดีค่ะซูบารุนะ
สวัสดีครับสุบรุครับผม
วันนี้เนี่ย ค่ะในงานมีโปรอะไรบ้างเล่าให้คุณผู้ชมฟังเลยค่ะ
อ๋อได้เลยครับวันนี้เรามีโปรโมชั่นเนี่ยนะฮะ
เราได้เลยค่ะมีโปรโมชั่นอะไรเพราะต้องเห็นแบบมีรถออกมาหลายลูกคือจริงๆแล้วปกติแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเจ้าหน้าที่จะใส่แมสทุกท่านเลยแต่ว่ากังวลว่าเดี๋ยวพูดแล้วคุณผู้ชมจะได้ยินไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสนะคะเฉพาะตอนเวลาที่เล่าให้ฟังแต่ว่าถ้าเกิดมาช่วงเวลาอื่นๆก็จะเห็นว่าใส่แมสตลอดเวลาเชิญเลยค่ะ
อ่า ได้เลยครับผม ตัวนี้เนี่ยก็คือตัว Subaru XV นะครับ ก็คือตัวนี้ XV เนี่ยโปรโมชั่นของเขาเนี่ยนะฮะดอกเบี้ยที่ในงานนี้เลยนะฮะเราให้ 0%นะครับ 60 เดือนหรือประมาณ 5 ปีด้วยกันนะครับ
อืม
แล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นก็คือว่าเราแถมประกันชั้น 1 ให้ด้วย ฟรี maintenance 3 ปีหรือ 60,000 กิโลนั่นเองนะแล้วก็มีขับฟรีเนี่ย 90 วันนะครับ ตัวนี้คือโปรโมชั่นในงานนะครับ
โอ้ยโปรแรงมากเลยอ่ะโปรแบบหน้าจองคือ
สุดยอดแล้วครับ
0%
ใช่ครับผม
6 ปี 5 ปี
5 ปีครับผม 5 ปี
0% 5 ปีคุณผู้ชมฟรีประกันด้วย
ฟรีประกันชั้นหนึ่งด้วยครับผม
ฟรีประกันชั้นหนึ่งด้วยโอ
แล้วก็แถมพรบแล้วก็ชุดจดทะเบียนด้วยครับ
้ โอเคแล้วถ้าเกิดอยากได้ของแถมอื่นๆมาคุยกันได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม อันนี้ถ้าจองในงานเนี่ย ผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้อีก
โอ้โห
ประมาณนี้
คุยกันได้อันนี้คือเปิดกว้างเลยนะเพราะฉะนั้นใครเล็งรุ่นนี้อยู่ก็คุณผู้ชมลองเข้ามาดูได้ต้องถามนิดนึงโปรนี้เฉพาะที่งานเท่านั้นใช่ไหมคะ
ครับผม ตอนนี้เนี่ยคือ
ถ้าเกิดอยากได้แบบครบก็คือจะต้องที่งาน
ใช่ครับ ถ้าจะครบต้องที่งานเท่านั้นนะ
โอเค เพราะฉะนั้นใครที่เล็งกันอยู่นะก็สามารถมาดูที่งานได้นี่คือรุ่นแรกนะคะมาดูอีกรุ่นหนึ่งของเราที่จะแนะนำกัน
ใช่ครับรุ่นแรกนะ ก็คือเป็นรุ่นForester นะครับ เป็น Forester ตัว EyeSight นะฮะ IS EyeSight ตัวนี้ก็คือว่า ตัวท็อปเลยนะฮะตัวนี้คือตัวท็อปสุด ราคาอยู่ที่ 1,470,000 บาทนะฮะแต่ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นก็คือว่าดอกเบี้ย
ค่ะ
0.99 นะครับ เป็น 0.99% นานถึง 48 เดือนด้วยกัน หรือประมาณ 4 ปีนะครับ อันนี้คือโปรแรงสุดละนะครับ แล้วก็มีส่วนของ ตัวประกันชั้นหนึ่งแถมให้เหมือนกัน พร้อมกับจดทะเบียนเหมือนกันนะฮะจดทะเบียน
ค่ะ
อันนี้เราแถมให้ฟรีเลยนะฮะ
โอ้โห
อีกนิดนึงฮะสองรุ่นนี้น้ำมันเต็มถังนะครับ
เอาเหรอ
ใช่ครับผม
ออกไปนี่คุณผู้ชมไม่ต้องแบบว่าต้องรีบออกรถปุ๊บแล้วจะต้องแบบเข้าปั๊มเลยหรือเปล่าไม่ต้องนะ
ไม่ต้องครับผม
น้ำมันให้เต็มถังและอย่างที่กระซิบบอกนะว่าซูบารุวันนี้โปรแรงนะคะอยากจะได้อะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ด้วย
น้ำมันให้เต็มถังเลย ได้ครับผม
อันนี้คือชงให้คุณผู้ชมเลยนะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะได้นะคะชั้น
<laughs> ฮะ
G นะคะที่ Central Plaza Chiang Mai Airport ของเราในงานนี้กับ Chiang Mai auto showcase 2020 ขอบคุณซูบารุด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมเราเหลืออีกหนึ่งแบรนด์เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปทัวร์กันต่อเลยนะคะว่าอีกหนึ่งแบรนด์ของเรานะคะจะเป็นแบรนด์อะไรนะ แล้วแบรนด์นี้เนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่นอะไรแรงๆหรือเปล่าใครอยากจะออกรถตอนนี้บอกเลยว่าเรามี3แบรนด์อยู่ที่นี่นะแล้วก็แต่ละแบรนด์เนี่ยมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่น่าสนใจฉะนั้นชาวเชียงใหม่จ๋าถ้าเกิดว่าอยากจะได้รถคันใหม่อยู่แล้วนะวันนี้อยากจะให้ทุกท่านนะคะได้มา ลองชมกันที่งานไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนแบรนด์ต่อไปของเราสวัสดีค่ะ MG นั่นเองนะคะ วันนี้ MG มีโปรอะไรแนะนำเชิญเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะมาจาก MG Best Auto Sale นะคะ ตัวนี้นะคะ รถที่เราเอามาโชว์ในงานนะคะ จะมีด้วยกันอยู่ 2 ตัวนะคะ ตัวหนึ่งตัวแรกนะคะ จะเป็นตัว New MG ZS นะคะ ปี 2020 นะคะ ตัวนี้ตัวใหม่เลย หรือเรียกว่าตัว New MG ZS 2020 นะคะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 689,000 นะคะ โปรโมชั่นภายในงานของเราตอนนี้ค่ะฟรี 3 เดือนนะคะ ตอนนี้
โอ้
ใช่ได้ค่ะฟรี 3 เดือน หรือเลือกรับดอกเบี้ย 1.89% นะคะ ยังไม่พอค่ะ ตัวนี้เรายังมี ลูกค้าสามารถเลือกในส่วนของตัวอุปกรณ์ตกแต่งแท้จากทาง MG ด้วยนะคะค่ะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งของเรานะคะ จะเป็นตัว MG HS ค่ะ คันที่จอดอยู่ด้านหลัง
ไปดูค่ะ คุณผู้ชมนำไปเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินเล่าตามกันไปนะคะ
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว New MG HS นะคะ เป็นเครื่อง 1,500 เทอร์โบค่ะ เป็นเครื่อง 1,500 เทอร์โบนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 919,000 บาทนะคะ โปรโมชั่นของเราค่ะ ตัวนี้ ขับฟรี 60 วันนะคะ
อ๋อขับฟรี 60 วันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะขับฟรี 60 วัน หรือจะเลือกรับ เป็นในส่วนของตัวอุปกรณ์ตกแต่งแท้จากทาง MG
อืม
ค่ะ แล้วได้รับดอกเบี้ย 1.29% ด้วย
อือหือ
ตัวนี้ทุกรุ่นภายในงานนะคะ ของเราฟรีประกันภัยชั้น 1 และพรบให้ทุกตัวเลย
โอเค น่าสนใจมากๆนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะได้แบรนด์นี้อยู่แล้วกับ
ค่ะ
MG นะ สามารถเข้ามาได้เลย แล้วคุณผู้ชมจะเห็นนะว่าจริงๆ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็แบบอยู่ในงานก็บรรยากาศคึกคักพอสมควรเลยเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าโปรโมชั่นก็ร้อนแรงจริงๆนะคะ
ค่ะ
Chiang Mai auto showcase คุณผู้ชมค่ะ อยู่กันจนถึงวันที่ 28 นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใครที่สนใจนะทั้ง MG แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่ Subaru นะคะแล้วก็ที่ Toyota ด้วยนะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะมาเลือกชมกันได้นะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปอีกหนึ่งอีเวนต์เดี๋ยวตุ้มพาคุณผู้ชมไปลองดูนะ เพราะเมื่อสักครู่นี้เราเล่ากันไปเรายังไม่ได้เห็นโฉมหน้าของรถเลย เดี๋ยวเราพาไปทัวร์กันวนอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะคะ พี่ตากล้องของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลยท่านนี้ก็จะเป็น MG นะคะ ในรุ่นที่เขาบอกว่าเขามีโปรโมชั่นที่น่าสนใจนะนี่เลยนะคะกับ ZX นะก็จะแบบได้ความสวยงามนะคะ รวมถึงฝากฝั่งทางด้านนี้นะคะที่ซูบารุนะโปรแรงมากเนี่ยเขาจะบอกว่ามีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วัน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมกับพรบนะคะ ฟรีในเรื่องของการบำรุงรักษา แต่ต้องบอกว่าเขามาโชว์ในงานเนี่ยอาจจะแค่ไม่กี่รุ่นนะของแต่ละค่าย แต่จริงๆแล้วแต่ละค่ายนะคะเขาก็จะมีแบบรุ่นอื่นๆด้วย คุณผู้ชมก็สามารถที่จะมาเลือกช็อปกันได้นะคะ ก็มีหลายๆท่านมาดู เพราะว่าเฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะคะที่ได้โปรโมชั่นแรงๆนะคะ ไม่อยากให้ทุกท่านพลาดเลย ขยับกันมานะคะฟากฝั่งทางด้านนี้กันบ้างนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันค่ะที่เรียกได้ว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ในงาน Chiang Mai auto showcase นะคะ ต้องบอกเลยว่า รถทั้ง 3 ค่ายของเขาจะเป็น MG จะเป็น Subaru นะคะรวมไปจนถึง Toyota เนี่ยเขามีโปรโมชั่นดีๆ และเฉพาะในงานนี้เท่านั้นด้วย ฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหน ชาวเชียงใหม่ท่านไหนอยากจะได้รถ มองหารถอยู่ หรือมี plan อยากจะได้รถคันใหม่ หรืออยากจะได้รถเพิ่มนะคะ วันนี้เนี่ยมาดูในงานได้นะที่ Central Plaza Chiang Mai Airport ของเรา ไปอีกหนึ่งค่ายเดี๋ยวเขาน้อยใจนะคะทางด้านนี้นะคะกับ Toyota ด้านนี้เขาจะมีเป็นตัว a t i v นะคะหรือยาริสนะวันนี้เขาก็มีโปรโมชั่นที่น่าสนใจด้วยนะคะ ก็เลือกกันได้นะ ให้ทั้งความสวยงามและอีกหนึ่งคันทางด้านนู้นค่ะ นั่นก็คือ Corolla Cross นะคะ อันนี้ก็สวยนะ คือเขาก็แต่งมาแบบมาพร้อมชุดแต่งที่สวยมากๆเลย แล้วก็มีโปรโมชั่นทางด้านนี้ก็จะบอกว่าอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่ 1.85 แล้วก็มีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งของถงของแถมมาคุยกันได้นะคะ ก็มีโปรโมชั่นที่น่าสนใจ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ เป็นอีเวนท์ที่ 2 ของเราแล้วนะ อย่างที่บอกว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทัวร์กันถึง 3 อีเวนต์ด้วยกันนะคะ เป็น 3 อีเวนต์เด็ดค่ะของศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซา Chiang Mai Airport นะคะ จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ Chiang Mai auto showcase 2020 เดี๋ยวเราจะไปทัวร์อีเวนต์ต่อไปค่ะ บอกเลยว่าเอาใจทั้งสุภาพบุรุษ สุภาพสตรีนะคะ อย่างเต็มที่เลย